สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันพุธที่ 7 สิงหาคมนะคะ 2567 ออกมาใส่บาตรจ้าเช้านี้ พาสีขาใส่บุญออกมารอใส่บาตร มีโกโก้นะคะ โกโก้ นี่โกโก้ แมวขาวน้ำตาล แล้วก็ข้าวผัดนะคะ แล้วก็ข้าวปั้นนะคะ ข้าวปั้น พาสีขาใส่บุญออกมารอใส่บาตร ปั้นครับ ดีๆลูกเล่นดีๆ กำลังกินตำแยแมวนะคะ หลวงพ่อท่านเดินมาแล้วจ้า เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ ข้าวปั้น โกโก้ ข้าวผัด เจ้าฮอน มีมาสองตัวเดินมากับหลวงพ่อด้วยนะคะ ชื่อพี่มอมกับพี่ปุยนะคะ ข้าวปั้น ข้าวปั้นนั่น มีหมาสองตัวเดินมากับหลวงพ่อด้วยนะคะ ชื่อพี่มอมกับพี่ปุยนะคะ
โอ้มันเรียกลูกมัน
อยู่แล้ว
โอ้ย
หัว เออ
อภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้ได้บุญนี้ด้วยกันนะคะ ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะคะ ให้ร่ำให้รวยนะคะ มั่งมีมั่งคั่งและร่ำรวยนะคะ บุญหนุนนำในทุกๆสิ่งนะคะ ไปเข้าบ้านกันได้แล้วเด็กๆ เดี๋ยวแม่นงก็จะไป สวดมนต์ต่อ แล้วก็นั่งสมาธิเสร็จแล้วก็จะพาไป แล้วก็จะไปส่งน้องเตยกับใบเตย เอ้ยน้องเตยไปโรงเรียน ขออภัยด้วยนะคะ พูดผิด เข้าบ้านหนูเข้าบ้านเร็วๆ นู่นนกร้องบนต้นโพยอดโพนะคะ ต้นโพต้นนี้มีอายุประมาณ200กว่าปีแล้วนะคะ โดนตัดกิ่ง หมดความสวยงามไปเลย ไปเข้าบ้านเข้าบ้านลูกเร็วข้าวผัดข้าวต้ม โกโก้ อ๋อกำลังกินตำแยแมว โอ้โห ฟินเลย โกโก้ ฟินเลย กินตำแยแมวฟินเลยลูก โกโก้แมวจมูกดำ ข้าวผัดแมวสามสี แล้วก็ข้าวป้านแมวขาวมณี ข้าวปั้นมีตาสองสีนะครับ ปั้นครับ แมวบ้านแม่นงทั้งหมด 13 ตัวเป็นอดีตแมวถูกทิ้งถูกปล่อยทั้งหมดนะคะ ไปหนูเข้าบ้านเร็ว กระผัดข้าวต้มเร็ว โอ้รถขับไวมาก ไปหนูเร็วๆเข้าบ้าน โอ้ยฟินเลยโกโก้ กินตำแยแมว ไปลูกเข้าบ้าน เร็ว โก้ครับ เข้าบ้านหนู ไปลูกไปข้าวผัดเร็วๆเข้าบ้าน ข้าวปั้นสุดรออ่ะกินข้าวไหมลูกกินข้าวกินข้าวนี้ปะลูกกินไหมลูก กินเปล่า ไม่กิน รถมาลูก นั่งเฉยนะลูกนะรถมานะลูกนะ โกโก้ข้าวผัดข้าวปั้นเข้าบ้านเร็วแม่ไปนะ เร็ว ไปเร็วผัดเร็วโกโก้เร็ว ไก่หางกุด โน่น ยืนรอบนบ้านหนึ่งตัวโน่นแล้วก็ สาวอ้อน เดี๋ยวดูเป็ดไทยเป็ดไทย เป็ดไทยมีสองตัว มาแล้วมาแล้วข้าวปั้นมาแล้ว โอ้โหเราเนาะไม่สนเลยนะปั้นเนาะ โน่นบนต้นไม้โน่นโน่น สนจริงๆ อ้อนเอ้ย ดูสิข้าวปั้นจะลงยังข้าวปั้นเร็วๆเลย ข้าวปั้น มา ค่อยๆลงเร็วๆ บ้าน เร็วๆ ขึ้นบ้านวิ่งเร็ว ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า